สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณประไพรัตน์ดวงพระราชพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อเรื่องเรื่องในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญ ถ้าใครมีบ้านอยู่ใกล้ฟาร์มหมูหรือฟาร์มโคเนี่ยจะทราบดีนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเราพักผ่อนอยู่ในบ้านของเราเนี่ย แล้วเราได้กลิ่นเหม็นของมูลสุกรหรือมูลโคอยู่ตลอดเวลา ชีวิตเราจะปกติสุขดีไหม เรื่องนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดี ประกอบกิจการบ้านพักโฮมสเตย์ตั้งอยู่ที่ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ มาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว ได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหลังบ้านพักของผู้ฟ้องคดี เนื่องจากมีกลิ่นเหม็นของมูลโค มีแมลงวันเป็นจำนวนมาก และมีเสียงดังจากเครื่องบดอาหารสัตว์ รวมทั้งเสียงโคร้อง ซึ่งเป็นการรบกวนแขกที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีเคยร้องเรียนเรื่องดังกล่าวต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายแห่งนะคะ และก็ได้รับแจ้งว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ผู้ฟ้องคดีก็ได้ร้องเรียนไปที่ผู้ถูกฟ้องคดี จนกระทั่งทางอำเภอแม่ออนจัดให้มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างผู้ฟ้องคดีกับผู้ร้องสอด โดยมีข้อตกลงให้ผู้ร้องสอดทำการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องเสียงเรื่องกลิ่น และให้ต่อท่อน้ำทิ้งออกไปนอกบริเวณบ้าน แต่ปัญหาความเดือดร้อนของผู้ฟ้องคดีก็ยังคงมีอยู่และไม่ได้รับการเยียวยาแก้ไข ผู้ฟ้องคดีก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะ ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลออนเหนือ ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่โดยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับมลภาวะที่เกิดขึ้นให้ยุติภายในเวลาที่ศาลกำหนด คดีนี้นะคะ ศาลปกครองชั้นต้นพิจารณาแล้วเห็นว่า หลังจากที่ผู้ฟ้องคดีร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดแล้ว ผู้ถูกฟ้องคดีแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และออกตรวจสอบสถานที่พิพาท รวมทั้งออกแบบตรวจแนะนำให้ผู้ร้องสอดปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหา แต่เมื่อเหตุรำคาญยังไม่หมดสิ้นไป โดยปรากฏตามคำคัดค้านคำให้การของผู้ฟ้องคดีว่ายังคงมีมูลโคอยู่บนพื้นและในบ่อพักน้ำเสียยังมีแมลงวันอยู่เป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีเสียงดังจากเครื่องบดอาหารสัตว์แทนเครื่องรีดนมโคและมีการย้ายท่อน้ำทิ้งมาไว้บริเวณด้านหลังบ้านพักหลังที่สามของผู้ฟ้องคดี ซึ่งยังคงส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้ฟ้องคดีอยู่เช่นเดิม ดังนั้น ผู้ถูกฟ้องคดีจึงต้องออกคำสั่งเป็นหนังสือให้ผู้ร้องสอดระงับเหตุรำคาญภายในเวลาอันสมควร หรือกำหนดมาตรการใดๆเพื่อระงับเหตุรำคาญนั้น และป้องกันมิให้มีเหตุรำคาญเกิดขึ้นในอนาคต ตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แม้ข้อเท็จจริงจะปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว และออกไปตรวจสอบสถานที่พิพาทแล้ว รวมทั้งออกแบบตรวจแนะนำเพื่อให้ผู้ร้องสอดปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหา และมีการสอบสวนบันทึกถ้อยคำเจ้าของที่ดินใกล้เคียงแล้ว แต่การดำเนินการของผู้ถูกฟ้องคดีก็เป็นเพียงการดำเนินการตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เพียงบางส่วน เมื่อเหตุรำคาญยังคงมีอยู่โดยปรากฏตามรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของพยานผู้เชี่ยวชาญที่ศาลแต่งตั้งขึ้นว่าผลการตรวจวัดค่าความเข้มข้นของกลิ่นบริเวณริมรั้วบ้านของผู้ฟ้องคดี ซึ่งจากการตรวจวัดทั้งสามครั้งปรากฏว่าเกินกว่าค่ามาตรฐานความเข้มกลิ่นของอากาศเสียที่ปล่อยทิ้งจากสถานที่เลี้ยงสัตว์ที่ต้องมีค่าความเข้มกลิ่นไม่เกิน สามสิบ หน่วย ผู้ฟ้องคดีจึงได้รับผลกระทบในเรื่องกลิ่นเหม็นจากการเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ซึ่งถือเป็นเหตุรำคาญตามมาตรา ยี่สิบห้า อนุ สอง และอนุ สาม แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเหตุรำคาญดังกล่าวยังคงมีอยู่ตลอดมา อันมีผลกระทบต่อสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพของผู้ร้องสอด โดยผู้ฟ้องคดีร้องเรียนเรื่องดังกล่าวต่อผู้ถูกฟ้องคดีแล้ว ผู้ถูกฟ้องคดีในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น จึงมีหน้าที่ต้องระงับเหตุรำคาญให้แก่ผู้ฟ้องคดี ตามมาตรการที่มาตรา ยี่สิบแปด กำหนด จากมาตรการเบาไปถึงมาตรการหนัก จนกว่าเหตุรำคาญดังกล่าวจะได้รับการแก้ไขให้หมดสิ้นไป เมื่อผู้ถูกฟ้องคดียังไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการดังกล่าว ในการระงับเหตุรำคาญให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามลำดับขั้นตอน เพียงแต่โต้แย้งว่าผู้ถูกฟ้องคดีพยายามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ฟ้องคดีแล้วเท่านั้น กรณีจึงต้องถือว่าผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติในการระงับเหตุรำคาญให้แก่ผู้ฟ้องคดี ส่วนที่ผู้ถูกฟ้องคดีอ้างว่าปัญหาน้ำเสียที่ปล่อยลงสู่เหมืองสาธารณะและปัญหาจากแมลงวันอาจไม่ได้มีสาเหตุมาจากฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดนั้นศาลปกครองชั้นต้นเห็นว่าแม้ว่าในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลออนเหนือประชาชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเลี้ยงโคนมมิได้มีเพียงแต่เฉพาะผู้ร้องสอดเพียงรายเดียวเท่านั้นแต่ข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดตั้งอยู่ติดกับเหมืองสาธารณะด้านหลังรั้วบ้านของผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ฟ้องคดีมากที่สุด จึงเชื่อได้ว่าเหตุรำคาญที่ผู้ฟ้องคดีได้รับส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากการเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ประกอบกับผู้ถูกฟ้องคดีมีหน้าที่ในการระงับเหตุรำคาญที่เกิดขึ้นในเขตท้องที่องค์การบริหารส่วนตำบลออนเหนืออยู่แล้วไม่ว่าเหตุรำคาญนั้นจะเกิดขึ้นจากการกระทำของบุคคลใดก็ตาม ส่วนกรณีที่ผู้ร้องสอดอ้างว่าผู้ฟ้องคดีทราบอยู่แล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลออนเหนือประกอบอาชีพเลี้ยงโคนมแต่ผู้ฟ้องคดียอมเสี่ยงเข้ามาพักอาศัยหรือประกอบธุรกิจในพื้นที่ดังกล่าวเองนั้นศาลปกครองชั้นต้นเห็นว่าผู้ฟ้องคดีย่อมมีเสรีภาพในการเลือกถิ่นที่อยู่ของตนได้ตามกฎหมายและเมื่อการเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดก่อให้เกิดเหตุรำคาญแก่ผู้ฟ้องคดีผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องระงับเหตุรำคาญดังกล่าว ดังนั้นข้ออ้างของผู้ถูกฟ้องคดีและผู้ร้องสอดจึงไม่อาจรับฟังได้ อันนี้นะคะเจ้าของฟาร์มจะอ้างไม่ได้นะคะว่า เอ่อ เรามาอยู่ ว่าผู้ฟ้องคดีมาอยู่ทีหลังจะต้องยอมรับสภาพคือศาลมองว่าไม่ว่าจะมาอยู่ก่อนหรืออยู่หลังฟาร์มเลี้ยงสัตว์ผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ศาลชั้นต้นในคดีนี้จึงมีคำพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่ในการระงับเหตุรำคาญให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด คดีนี้ผู้ถูกฟ้องคดีอุทธรณ์นะคะ ผู้ถูกฟ้องคดีก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลออนเหนือ อุทธรณ์ว่าผู้ถูกฟ้องคดีเคยเรียกผู้ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณด้านข้างและด้านหน้าของฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดทั้งหมด สาม หลังคาเรือนมาให้ถ้อยคำแล้ว ปรากฏว่า ไม่ได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่นเหม็นแต่อย่างใด ประกอบกับในวันที่ศาลปกครองชั้นต้นออกตรวจสอบสถานที่พิพาทบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีและฟาร์มเลี้ยงโคนม ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนแต่อย่างใด ผู้ถูกฟ้องคดีเห็นว่าในการพิจารณาคดีศาลปกครองชั้นต้นต้องเรียกบุคคลที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้เคียงมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาคดีด้วย การที่ศาลปกครองชั้นต้นนำเพียงความเห็นและผลตรวจสอบของพยานผู้เชี่ยวชาญซึ่งสุ่มเข้าไปตรวจวัดค่าความเข้มของกลิ่นบริเวณรั้วบ้านของผู้ฟ้องคดีในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นระยะเวลาเพียง สอง วัน ว่ามีค่าความเข้มของกลิ่นเฉลี่ยจากการดม เกินกว่าค่ามาตรฐานความเข้มของกลิ่นของอากาศเสียที่ปล่อยทิ้งจากสถานที่เลี้ยงสัตว์มาเป็นหลักในการพิจารณาคดีเพียงอย่างเดียวนั้น ย่อมไม่ถูกต้องเป็นธรรมต่อผู้ถูกฟ้องคดีและผู้ร้องสอด อีกทั้งผู้ถูกฟ้องคดีเคยแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและเข้าตรวจสอบสถานที่พิพาทหลายครั้ง และมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างผู้ฟ้องคดีและผู้ร้องสอดแล้ว โดยผู้ร้องสอดก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะกรรมการ และสัญญาประนีประนอมดังกล่าวทุกประการแล้ว จะถือว่าผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรย่อมไม่ถูกต้องศาลปกครองสูงสุดได้ตรวจพิจารณาเอกสารแล้ว ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า ผู้ฟ้องคดีประกอบกิจการบ้านพักโฮมสเตย์ อยู่ในพื้นที่ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ฟ้องคดียื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ถูกฟ้องคดี เกี่ยวกับความเดือดร้อนที่ได้รับจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด เนื่องจากภาวะกลิ่นเหม็นของมูลโค เสียงโคร้อง และแมลงวันซึ่งมีจำนวนมาก ผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่า ผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ซึ่งตั้งอยู่ติดกับเหมืองสาธารณะด้านหลังรั้วบ้านของผู้ฟ้องคดี โดยมีการตรวจสอบฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และออกแบบตรวจแนะนำให้ผู้ร้องสอดดำเนินการแก้ไขปรับปรุงในเรื่องเสียง กลิ่นและการจัดทำบ่อบำบัดน้ำเสีย รวมทั้งมีการตรวจสอบสถานประกอบการของผู้ฟ้องคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และแนะนำให้ผู้ฟ้องคดียื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พร้อมยื่นแบบแสดงรายการภาษีโรงเรือนและที่ดิน ต่อมาผู้ฟ้องคดีมีหนังสือลงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอความเป็นธรรมต่อนายอำเภอแม่ออน เนื่องจากยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาในกรณีดังกล่าวนายอำเภอแม่ออนจึงมีหนังสือแจ้งให้ผู้ถูกฟ้องคดีตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีหนังสือเชิญบุคคลผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดมาให้ถ้อยคำ ซึ่งบุคคลดังกล่าวให้ถ้อยคำสอดคล้องกันว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด โดยผู้ถูกฟ้องคดีได้มีหนังสือแจ้งผลการตรวจสอบให้ผู้ฟ้องคดีทราบ รวมทั้งมีหนังสือรายงานให้นายอำเภอแม่ออนทราบ ต่อมาเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างผู้ฟ้องคดีกับผู้ร้องสอด เพื่อระงับข้อพิพาทในกรณีดังกล่าว โดยกำหนดให้ผู้ร้องสอดดำเนินการ ย้ายเครื่องรีดโคนมจากบริเวณด้านหลังบ้านไปไว้บริเวณหน้าบ้าน และนำมูลโคไปตากที่ลานตากมูลโคซึ่งอยู่นอกบริเวณบ้าน รวมทั้งให้ต่อท่อน้ำทิ้งออกไปบริเวณหลังบ้านเพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้ฟ้องคดี แต่ผู้ฟ้องคดียังเห็นว่าเหตุเดือดร้อนรำคาญที่ผู้ฟ้องคดีได้รับยังคงมีอยู่ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าคดีมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยตามคำอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีว่า ผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่ในการระงับเหตุรำคาญ อันเกิดจากกลิ่นเหม็นจากฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าผู้ถูกฟ้องคดีเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่น มีหน้าที่ป้องกันระงับ กำจัดและควบคุมเหตุรำคาญต่างๆ ตามมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้เป็นไปตามที่มาตรา ยี่สิบหก และมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันบัญญัติไว้ แม้จะปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีพยายามแก้ไขเหตุเดือดร้อนจากกลิ่นและเสียงอันเกิดจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดตามที่ผู้ฟ้องคดีร้องเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งคณะกรรมการออกไปตรวจสอบพื้นที่และให้คำแนะนำในการดำเนินการแก้ไขและระงับเหตุเดือดร้อน โดยผู้ร้องสอดปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าวแล้ว และผู้ถูกฟ้องคดีได้เชิญบุคคลผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดจำนวนสามรายมาให้ถ้อยคำ ซึ่งบุคคลดังกล่าวก็ให้ถ้อยคำว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด แต่ข้อเท็จจริงปรากฏจากรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้านสิ่งแวดล้อมของพยานผู้เชี่ยวชาญที่ศาลปกครองชั้นต้นแต่งตั้ง ในส่วนของเหตุรำคาญอันเกิดจากกลิ่นว่ามีการเก็บตัวอย่างกลิ่นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที และวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีจำนวน สาม จุด และผู้ทดสอบกลิ่นทำการวิเคราะห์กลิ่นตัวอย่าง ผลการตรวจวัดพบว่า หนึ่ง จุดตรวจวัดบริเวณริมรั้วบ้านผู้ฟ้องคดีมีค่าความเข้มกลิ่นเฉลี่ยจากการดมเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดสองแปด สอง จุดตรวจวัดบริเวณริมรั้วบ้านผู้ฟ้องคดีมีค่าความเข้มกลิ่นเฉลี่ยจากการดมเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดสองแปด และ สาม จุดตรวจวัดบริเวณจุดที่ผู้ฟ้องคดีแจ้งว่าเหม็นที่สุดมีค่าความเข้มกลิ่นเฉลี่ยจากการดมเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุด สองหนึ่ง ซึ่งเกินค่ามาตรฐานความเข้มกลิ่นของอากาศเสียที่ปล่อยจากสถานที่เลี้ยงสัตว์ ซึ่งการตรวจสอบค่าความเข้มกลิ่นข้างต้น พยานผู้เชี่ยวชาญดำเนินการเก็บตัวอย่างกลิ่นในช่วงเช้าเวลาก่อน สิบนาฬิกา หรือช่วงเย็นเวลาหลัง สิบเจ็ดนาฬิกา บริเวณ สอง จุด คือริมรั้วบ้านผู้ฟ้องคดี และบริเวณที่ผู้ร้องแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นที่สุด ซึ่งเป็นริมอาณาเขตด้านนอกของสถานที่เลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นจุดใต้ลมและบริเวณที่มีกลิ่นแรงที่สุด จึงเป็นการเก็บตัวอย่างกลิ่นภายในระยะเวลา และในบริเวณตามหลักเกณฑ์ตามข้อ สอง ของประกาศคณะกรรมการควบคุมมลพิษ เรื่องการเก็บตัวอย่างกลิ่นที่ปล่อยทิ้งจากสถานที่เลี้ยงสัตว์ การตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่นด้วยการดม และการขึ้นบัญชีรายชื่อผู้ทดสอบกลิ่นของกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีการส่งตัวอย่างกลิ่นไปทำการตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับแต่เวลาที่เก็บตัวอย่างกลิ่น ตามข้อ หก ของประกาศดังกล่าวด้วยแล้ว ส่วนการตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่น มีการตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่น โดยการวิเคราะห์กลิ่นด้วยการดม โดยคณะผู้ทดสอบกลิ่นจำนวน หก คน ปรากฏตามรายงานผลการทดสอบกลิ่นด้วยการดม ของนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษ ผู้ควบคุมการทดสอบการตรวจวิเคราะห์กลิ่นด้วยการดม จึงเป็นการทดสอบกลิ่นโดยคณะผู้ทดสอบกลิ่น ตามจำนวนที่กำหนดในข้อ สอง ของประกาศคณะกรรมการควบคุมมลพิษ เรื่องวิธีตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่น โดยการวิเคราะห์กลิ่นด้วยการดม และการขึ้นบัญชีรายชื่อผู้ทดสอบกลิ่นของกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อพบว่าค่าความเข้มของกลิ่นจากการเก็บตัวอย่าง และวิเคราะห์กลิ่นจำนวน สาม ครั้งข้างต้น เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดสองแปด หน่วย เจ็ดสิบสามจุดสองแปด หน่วย และ สี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง หน่วยตามลำดับ จึงเป็นค่าความเข้มกลิ่นที่เกินกว่ามาตรฐานค่าความเข้มกลิ่นของอากาศเสียที่ปล่อยทิ้งจากสถานที่เลี้ยงสัตว์ ซึ่งต้องมีค่าความเข้มกลิ่นไม่เกิน สามสิบ หน่วย ตามข้อ สอง ของประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดมาตรฐานค่าความเข้มกลิ่นของอากาศเสียที่ปล่อยทิ้งจากสถานที่เลี้ยงสัตว์ ลงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรณีจึงรับฟังได้ว่าเหตุรำคาญจากกลิ่นจากการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดยังคงมีอยู่ ดังนั้น ผู้ถูกฟ้องคดีในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศ สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า จึงมีหน้าที่ที่จะต้องควบคุมดูแลให้ผู้ร้องสอดดำเนินการแก้ไขป้องกันและระงับเหตุรำคาญดังกล่าวให้หมดสิ้นไป เมื่อเหตุรำคาญดังกล่าวยังคงมีอยู่ จึงถือได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่ตามที่พระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดให้ต้องปฏิบัติ ผู้ถูกฟ้องคดีจึงชอบที่จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ เพื่อทำให้เหตุเดือดร้อนรำคาญตามที่ผู้ฟ้องคดีร้องเรียนหมดสิ้นไป ส่วนที่ผู้ถูกฟ้องคดีอ้างว่าศาลปกครองชั้นต้นไม่เรียกบุคคลที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงฟาร์มโคนมของผู้ร้องสอดมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติม ประกอบการพิจารณาคดี และนำเพียงความเห็นและผลตรวจสอบของพยานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งทำการตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพียง สอง วัน มาเป็นหลักในการพิจารณาคดีเพียงอย่างเดียวย่อมไม่ถูกต้องเป็นธรรมนั้น ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าการตรวจสอบค่าความเข้มกลิ่นของพยานผู้เชี่ยวชาญ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมาย และมีวิธีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นมาตรฐานที่น่าเชื่อถือ แม้จะเป็นการเก็บตัวอย่างกลิ่นเพียงสองวัน แต่ในเวลาสองวันนั้นก็ยังพบว่าเหตุรำคาญยังคงมีอยู่ ในขณะที่บุคคลที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้กับฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ที่ผู้ถูกฟ้องคดีเคยเชิญมาให้ถ้อยคำจำนวนสามราย ซึ่งให้ถ้อยคำว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการ ฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอดนั้น แม้จะมีบ้านเรือนอยู่อาศัยใกล้กับฟาร์มโคนมของผู้ร้องสอด แต่ตำแหน่งของบ้านเรือนก็แตกต่างไปจากผู้ฟ้องคดี โดยนางสอและนายบอมีบ้านเรือนอยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้ ขนาบด้านข้างของฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ส่วนนายถอมีบ้านเรือนอยู่ทางทิศตะวันออก อันเป็นฝั่งถนนที่อยู่ตรงข้ามกับฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด ในขณะที่บ้านเรือนของผู้ฟ้องคดีอยู่ทางทิศตะวันตก ด้านหลังอยู่ติดกับเหมืองสาธารณะ ซึ่งอยู่ติดกับฟาร์มเลี้ยงโคนมของผู้ร้องสอด จึงอาจได้รับผลกระทบจากทิศทางลมที่ต่างกัน อีกทั้งนายบอและนายถอก็เป็นญาติของผู้ร้องสอด พยานหลักฐานของพยานผู้เชี่ยวชาญ จึงมีน้ำหนักน่าเชื่อถือได้มากกว่า ประกอบกับในการพิจารณาคดีศาลปกครองมีดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานที่ศาลเห็นว่าเป็นการจำเป็นเพื่อการยุติธรรมในการพิจารณาคดี ซึ่งถือเป็นการใช้ดุลพินิจไปตามรูปเรื่องของคดีพิพาทในแต่ละคดีตามมาตรา ห้าสิบห้า วรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ศาลจึงไม่จำต้องเรียกพยานบุคคลตามที่ผู้ถูกฟ้องคดีกล่าวอ้าง การที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่ในการระงับเหตุรำคาญให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบห้า ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนั้นศาลปกครองสูงสุดเห็นพ้องด้วย คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนนะคะ จากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดจะเห็นได้ว่าศาลไม่ได้พิจารณาเพียงการกระทำของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเท่านั้นว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะอ้างว่าได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แล้วไม่ได้ตราบใดที่ยังคงมีกลิ่นเหม็นรบกวนอยู่ ก็ถือว่าเหตุรำคาญยังคงมีอยู่ เจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องใช้อำนาจหน้าที่เพื่อจัดการให้เหตุรำคาญนั้นระงับสิ้นไปด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณประไพรัตน์ดวงพระราชค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสามห้าห้าหรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ